หนึ่งกฎเหล็กต้องห้ามของผู้หญิงเลอค่าที่คุณต้องรู้ค่ะ นั่นก็คือว่าผู้หญิงเลอค่าตัวจริงนะคะ จะไม่เอาตนเองไปต่อสู้กับผู้หญิงคนอื่น เพื่อแย่งชิงผู้ชายหลายๆคนนะที่เจอผู้ชายนอกใจเนี่ยส่วนใหญ่นะโอ้โหต้องเอาของของฉันกลับคืนมา ไปต่อสู้แย่งชิงผู้หญิงคนอื่น ไปตบตีไปฟาดฟันกับผู้หญิงคนอื่น เพื่อที่จะรบเอาผู้ชายที่ไม่รักคุณไม่เคารพคุณกลับคืนมาค่ะ ผู้หญิงเลอค่าตัวจริงรู้ว่าตนเองต้องได้อะไร ถ้าคุณเข้าสู่ความสัมพันธ์กับผู้ชายคนนี้ หมายความว่าผู้ชายคนนี้ต้องมอบความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคุณได้ มอบความรักที่ดีให้กับคุณได้ ถ้าคุณไม่ได้ไม่จำเป็นต้องไปต่อสู้ค่ะ การที่คุณเอาตนเองไปต่อสู้กับผู้หญิงคนอื่น มันเป็นการสื่อสารคุณค่าของคุณ มันสื่อถึงว่าคุณเคารพตนเองไม่มากเพียงพอ มันสื่อถึงว่าคุณไม่มีคุณค่าอะไรเลย คุณถึงไปแย่งชิง เพื่อที่จะให้ได้คุณค่าของคุณกลับคืนมา คุณค่าของคุณไม่ใช่อยู่กับผู้ชาย แต่อยู่ที่ตัวของคุณเอง เพราะฉะนั้นรักษาระดับคุณค่าของคุณ ผู้ชนะตัวจริง ไม่แย่งชิงกับใคร